ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเห็ดหาเห็ดอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงเสาร์ของวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาลุ้นมาชมกันครับว่ามื้อนี้จะมีเห็ดให้เก็บบ่ จะได้เห็ดประเภทใด จะมีหรือบ่มีไปลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ ครับผมว่าเริ่มต้นที่เห็ดจุดนี้นะครับ นี่ดอกอยู่นะครับนี่ ทั้งดอกบานทั้งดอกตูมนะครับ นี่ดอกน้อยๆอีกดอกหนึ่ง จุดแรกก็ถือว่ามีเห็ดอยู่ครับผมลุ้นกันไปเรื่อยครับ จุดนี้นะครับโอ้ย อีกสองดอกนะครับ ดอกบาน ปลายดอกยังแข็งอยู่ครับ เพราะว่ามันมีฝนตกใส่นะครับ สภาพพื้นดินก็เริ่มแห้งคักแล้วครับ แต่ว่าเห็ดก็เห็นตามสภาพนะจักสีน้อยจักสีหลายปานใด ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ดอกน้อยๆนะครับเนี่ย ในครับ ดอกตูม นี่ดอกกำลังบานครับดอกน้อยๆนะครับ เห็ดมีฝนตกใส่ นี่ดอกแห้งแล้วนะครับ ยังใส่ได้อยู่นะนี่ ดอกแตกๆนะครับ ดอกนึงครับ เห็ดหายากนะครับเราค่อยเลี่ยมไป ดูกันไปเลยครับผม ดอกนึงครับ ดอกงามอยู่นะครับ อีกดอกนึงครับ ดอกน้อยๆนะครับแต่ว่างามครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้ดอกเทา ว่าลางได้อยู่นะครับ อันนี้ฝนตกใส่คงจะเน่าแล้วนะแต่อันนี้ฝนไม่มีนะครับ ดอกยังแข็งยังงามอยู่ครับ นี่มันเอาบ่ได้แล้วนะมันเหี่ยว มันบ่เน่าแต่มันเหี่ยวมันแห้งนะเพราะว่ามันมีแดดเอิน มันมีแต่แดด <laughs> นะครับ อันนี้มันแห้งเพราะว่ามันมีแต่แดดนะบ่มีฝนตกใส่ บ่ได้เป็นเสื้อแต่ว่าดอกนี้ยังได้อยู่นะครับ ยังดอกเติมกันครับ จุดนึงครับ ใส่ได้อยู่นะครับเนี่ย สามดอกน้องกัน ดอกหนึ่งครับ เห็ดทรงส่งอยากเกิดอยู่นะครับ แต่ว่ามันแห้ง ตื่มกันครับ เป็นเน่านะครับเนี่ย เห็ดกอนะครับ ดอกใหญ่เลย เน่าทิ่มแล้วครับ มาเป็นเสื้อเห็ดครับ นี่เห็ดละโงกขาวนะครับ เป็นดอกที่บานนะแต่ว่ามันอยู่ใต้ใบไม้ อยู่ใต้ เงาต้นกอนะครับเนี่ย ใต้หุ้มกอ ผมเคี้ยวแห้งก็ได้แตกนะครับ ไม่เป็นเสื้อครับผม เคี่ยวแห้งก็สีได้งามอยู่ครับ อันนี้เอาเป็นเสื้อเนาะ หลังจากที่เคี่ยวพอเห็ดละโงกเมื่อกี้นี้แต่ว่ามันแตกเอาไปได้นะครับ ก็เคี่ยวหาตอนนะครับแถวหุ้มกอกัน พอเห็ดกออยู่ครับเนี่ย ก็ได้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับ ถึงแม้จะออกบ่หลาย ก็พอได้เก็บไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับบริแก้วไว้ได้แกงครับผม เชี่ยถึงดอกพอดีนะครับกระจายเลย ยังได้อยู่ครับพอได้อยู่ เต็มกันไปเรื่อยครับ จุดนะครับ แต่หุ้มกอนะครับเนี่ย ดอกตูมน้ำ ตูมอีกสองดอกนะครับ อ่ะ ก็พอได้เติมกันครับผม อีกหนึ่งดอกนะครับ ผมบอกเลยว่าเห็ดหายากนะครับ เห็นมาเมื่อนี้ก็ยังบ่รู้ว่าจะได้แก้วหรือได้แกงนะครับ แต่ก็พอมีให้รุ่นไปเรื่อยครับ เชียร์ไว้นะดอกน้อยๆ พอได้ไปเฮ็ดแจ่วเฮ็ดป่นนะครับหรือว่าคันได้หลายก็แกงครับ เชียร์ละรุดนะครับ เราก็พอมีอยู่นะครับถึงแม้จะบ่หลาย แต่ก็พอให้ได้รุ่นไปเรื่อยๆครับ มองแล้วดอกสองดอกนะครับ ไปเติมกัน อีกดอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้แห้งแล้วครับ เสื้อเห็ดครับแต่ดอกนี้ยังพอได้อยู่นี่ ดอกนี้มัน อยู่ ส่วนหนึ่งอยู่ในดินนะครับให้ขึ้นมาแล้วแตก แต่ถึงนั่นก็เอาไปได้นะมันเน่า เป็นเสื้อเห็ดครับ ทางนี้พ่อได้อยู่นะ นี่ พ่อใส่ได้ครับผม อันนี้ใส่ได้บ่เนี่ย อันนี้ก็ใส่บ่ได้นะครับ เน่าแล้วอันนี้แห้งนะครับ ใส่ต่อไปครับดอกหนึงครับเนี่ย พอได้อยู่ครับ เออเห็ดละโงกเทานะครับ โอ้พอได้บ่เนี่ย โอ้สภาพเรานะครับพอล้างได้อยู่ ถึงจะเทา แต่ก็พอเอาได้เยอะครับผม เห็ดละโงกเทานะครับ ตอนตูมบ่เห็นครับ เห็นตอนเทาก็เอาคือเก่าครับผม พอได้ไปล่างตามเจ้าครับ หน้ามุมนะครับดอกตูม แต่ว่าขานี่ห้อยกินแล้วก็หักนะเพราะผมเป็นใบไม้อะไรนั่นนี่ เคี่ยใบไม้ออกนะครับพอดอกหนึง นี่เคี่ยหายเลยครับ เห็ดคอไงครับนี่ คอนะครับออกดอกเดียว ทางคนยางพร้อมแล้วนี่งามๆครับ อีกจุดหนึ่งครับเคลียร์แล้วครับตอนแรกก็คิดว่าสิบ่มีหยังเคลียร์ลงเบิ่ง นะครับเคลียร์เราปรากฏว่าพออยู่แล้วนี่ ดอกที่มันหลุดออกมานะครับ ดอกหนึง มีดอกนึงครับ ไปเติมกันครับผม นี่ครับ ดอกอาจจะบ่งามปานใดครับเริ่มเหี่ยวแล้ว แล้วก็พอใช้ได้อยู่ครับ ครับผมกับการหาอยู่หากินในมื้อนี้ในเช้านี้นะครับเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ในช่วงเช้านะครับขึ้นล็อกโคกหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดครับ ในเวลาสมมาพระควรแล้วที่จะกลับบ้านนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้ ถึงแม้จะได้บ่หลายแต่ว่าก็อยากโชว์ <laughs> นะครับกับวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ของช่อง ESAN BANPA STORY นะครับได้เห็ดบ่หลายหรอกครับ แต่พอได้อยู่ได้กินนะครับพอได้แกงน้อยๆ หรือว่าถ้าเอาไปเฮ็ดแกงเห็ดก็ได้ถ้วยใหญ่ๆอยู่นะครับผมนี่ เห็ดกอนะครับเห็ดน้ำมุมก็มี นะครับ อย่างที่บอกนะโคกมันเป็นโคกที่มันแห้งแล้วนะครับ ฝนก็ตก ได้โดนแล้วนะครับช่วงหลังๆมาก็บ่มีฝนมาอีกเลย หาฝนอยู่ครับคันฝนตกใส่ก็คงจะเกิดดี แต่อันนี้บ่มีฝนนะครับเห็ดก็อย่างสภาพที่เห็นนะครับ ดอกงามแนวบ่งามแน่นะครับแล้วก็ยังได้ดอกกระเจียวขาวพร้อมนะครับเนี่ย เป็นดอกกระเจียวที่อยู่ตามเส้นทางหาเห็ดแหละครับ ตามจริงก็บ่ตั้งใจเก็บเอาดอกกระเจียวหรอกครับ คือบ่ตั้งใจมาหาดอกกระเจียวเลย แต่ว่ามันอยู่เส้นทางเดียวกันพ้อก็ ถอนเอาดึงเอา พอได้เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่า คงจะเอาไปเฮ็ดกินกับแจ่วเห็ดนะครับ เห็ดเบิดนี้ก็คงจะเอาไปเฮ็ดแจ่วนะครับ ก็คือเอาไปล้างออกดีๆคั่วให้สุกนะครับ หรือว่าย่างก็ได้ นะครับ หอมๆเลยนะครับ แล้วก็ คั่วพริกดิบกระเทียมหัวหอมตำใส่กันนะครับ ใส่น้ำพริกปลาร้าใส่ ผงชูรสนะครับ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็แซ่บแล้วนะครับ ก็พอแล้วคาบไปคาบหนึ่งอยู่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY เบื้องคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปนะครับขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามาเบิง ทุกทั่วหัวละแหงนะครับให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับมื้อนี้อำมาลาพาจากไปแล้วสวัสดีครับ